สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้าน YouTube มื้อนี้มาส่งสการญาติผู้ใหญ่นะครับ พี่น้องที่ หนองคายพี่น้อง แต่ว่าฟ้าครึ้มฝนครึ้มมาแล้วพี่น้อง บ่แน่ใจว่าฝนจะตกฮ่ำทางหรือบ่นะครับ และพี่น้องครับมากินข้าวนำกันกันพี่น้องครับ
ลูกสาวเรียนจบแล้วบ่ ไม่ใช่งานน่ะ ทำไมเฮ็ดงาน
ครับตอนนี้ก็เตรียมเคลื่อนศพนะครับ ไป ปราสาทพี่น้อง ครับ ตอนนี้ลูกหลานนะครับ ที่บวชจูงนะครับหรือว่าบวชนาไฟนะครับ นำไปสู่ปราสาทนะครับ ตอนนี้กำลัง เคลื่อนศพไปที่ปราสาทนะครับ ที่วัด ครับตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆลงมาแล้วครับ ตอนนี้ไปซุ่มไปเย็นเยือนส่งสการ ญาติผู้ใหญ่นะครับ การไว้บ่ให้ตกว่าซั่นก็เริ่มตกมาแล้วพี่น้อง ฝนปล่อยๆลงมาเริ่มแห้งเริ่มแห้งขึ้นแล้ว
มันแวะบ่ได้เด้ ลูกข่อยรักอยู่กับไผแล้วบัดนี้
เปียกหมดยอดพี่น้องนะครับ เปียกหมดยอดเลยพี่น้องฝนตกแห้งครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วพี่น้องครับ จากบ้านมานี่ก็ระยะทางสองกิโลเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำนำทาง
น้ำย่อยใต้ข่อยสีแมสแล้วบัดนี้
อย่ามือล่มนะ
โอ้ว่า
ครับตอนนี้แอดมินขอเข้าห่มนะครับพี่น้อง
หยุดเคลื่อนไหว
และจะเก็บภาพบรรยากาศในงานฌาปนกิจศพ
เมื่อสิ้นหวังครั้งสุดท้าย
ญาติผู้ใหญ่ให้พี่น้องเมืองนะครับ
ไม่หายใจ
ตอนนี้ขอหลบมุม
หลวง
อยู่ในร่มก่อนพี่น้อง
บุญคำชู
ฝนตกแห้งคักพี่น้องเอ้ย
เกิดเป็นคนความตาย
พี่น้อง จะได้ก็ขอถ่ายเอาบรรยากาศพี่น้องเมืองขออยู่ในห่มก่อนพี่น้อง
ให้สำนึก ให้ระลึก เอาไว้ให้ทุกผู้ ทั้งบัณฑิตไปสู่ทุกข์ เข้าบรรบุกในนรกแดนสถาน น่าสมเพชเวทนา สุดประมาณขอเชิญท่านหญิงชายสร้างกรรมดี ถือศีลธรรมเข้าประจำในชีวิต บำเพ็ญจิตปล่อยไรร่างเข้าทางหนี ละกิเลสโลภโกรธ เอาเพิ่นบอกแล้วเพิ่นว่ามาเพิ่นกลับคืนแล้ว เอาเชิญ
ครับถ้าถ้าเยอะก็เป็นสองชุดก็ได้นะครับถ้าเยอะ ครับก็ได้อานิสงส์จากคุณพ่อจุลักษณ์ขามโปะและครอบครัวนะครับพร้อมญาติพี่น้องนะครับที่ทางลังคาเมื่อคืน
ครับตอนนี้ญาติญาติลูกๆหลานๆครับก็ถ่ายรูปหมู่เพื่อเป็น
ยามฝนยามแดดนะครับวันนี้ฝนตกก็ถือว่า พี่อาลีนะครับที่สมทบทุนมาถวายหลวงพ่อพระครู
ที่ระลึกนะครับไว้ทำเมืองพี่น้อง
เจ้าภาพไปบรรจุ หรือกองปัจจัยนะครับลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการเจ้าภาพรับหรือมอบซองจากคณะกิจต่างๆนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพเลยนะครับเรียนเชิญนะครับด้านหน้านะครับเรียนเชิญเลยนะครับ จะเป็นพิธี ครับก็ขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับลำดับแรกห้าร้อยบาทนะครับ อาไปทองศิลวาเลยนะครับ คุณแม่อ่อนวรโยธานะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับบ่มีท่าทีว่าสิเซาเลยครับตกแห้งแห้งเลยพี่น้อง ตกแห้งคักพี่น้อง
ครับและสุดท้ายนะครับเจ้าภาพในจิตอัปกุศลนะครับถวายปัจจัยบำรุงเมรุวัดถ้ำจันทร์นะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่นิกรพลเยี่ยมนะครับเป็นผู้รับซองปัจจัย
ให้ประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ให้พ้นทุกข์ไปพบสุขทุกเวลาสมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเธอสาธุ
ครับเมื่อกี้เจ้าภาพก็แจ้งความประสงค์นะครับ จะมอบชัยพรนิคมนะครับเรียนเชิญนะครับบุตรชายนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญคุณลำไพพิลารีนะครับเป็นบุตรสาวของผู้วายชนเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญคุณเกี้ยวพรนิคมนะครับเรียนเชิญเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบุตรชายนะครับ เรียนเชิญคุณพิสมัยพรนิคมนะครับบุตรสาวของผู้วายชนเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญคุณลำไยพรนิคมนะครับอันนี้ก็เป็นบุตรสาวของผู้วายชน พิธีการทอดถวายผ้า บังสุกุลหรือของปัจจัยก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับ พิธีการทอดถวายผ้า บังสุกุลหรือของปัจจัยก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับ
กราบนมัสการประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระ พระสงฆ์สามเณรทุกรูป
ขออนุญาตกราบนิมนต์พระอาจารย์พงไพฐานโกนะครับให้ความเมตตาพิจารณาผ้าทองคำนะครับที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในครั้งนี้ขอขอบพระคุณทางท่านคุณพ่อ สมศักดิ์พรนิคมนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งเปียนะครับท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ขอบคุณผู้นำชุมชนทั้งสองหมู่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่ประทวนต้นกัญญาท่านผู้ใหญ่นิกรพลเยี่ยมนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสวัยพรนิคมครั้งนี้นะครับเจ้าภาพไม่มีอะไรที่จะตอบแทน ในน้ำใจของท่านมีแต่คำว่าขอบคุณนะครับผู้หญิงขึ้นด้านซ้ายผู้ชายด้านขวาเหมือนเดิมนะครับค่อยๆเดินนะครับขอบคุณทีมงานอำนาจหอบทองนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้นะครับ ก็ขอ
บ่บ่อยู่กันเราเข้าไป ตอนนี้ละเราป่วยเราป่วยกันถ้าเราไปแต่ว่าเราขับรถ กล้าใจบ่กล้าเก่งจะดาวผัว
ครับบรรยากาศงานศพ ของญาติผู้ใหญ่ก็จบแค่นี้พี่น้อง
เราป่วยกัน
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีแม่งสุขสุขคนสวัสดีครับ
ใจบ่กล้าเก่งจะดาวผัว